นี่นะครับ ตอนนี้ก็ผลิต temperley น้ำนะครับ ด้วย PVC 0.9 นะครับ ชนิดใช้กับทางทะเลนะฮะ นี่นะฮะ ด้วยเครื่องจักรที่ทันสมัยนะครับ เรามีเครื่องจักรผลิตนะครับ เพราะฉะนั้น ลูกค้ามั่นใจได้แน่นอนนะครับ ว่าการดูแลนะครับผม เต็ม 100% นะครับผม นี่นะฮะ ทีมงานเราก็จะเป็น ซีลตะเข็บ2รอบนะครับ อันนี้ทับรอบแรกแล้วนะครับ อันนี้เขาเรียกว่าทับรอบที่2นะครับ ด้วย PVC 0.9 อีกชั้นหนึ่งนะครับ เพราะฉะนั้นแน่นหนาแน่นอนนะครับ เรื่องตะเข็บ นะครับ ไม่มีปัญหาแน่นอนครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูนะครับ นี่นะ ดูนะครับ นี่ฮะเป่าเข้าไปแล้วนะครับ เครื่องจักรตัวนี้ทันสมัยที่สุดนะครับ เป็นเครื่องล่าสุดนะครับ นี่นะออกมาแล้วก็จะเป็นประมาณนี้นะครับตะเข็บเห็นไหม แน่นหนึบ นะครับ เพราะฉะนั้นลูกค้าที่ซื้อสั่งสินค้าของเราไปนะครับ มั่นใจได้แน่นอนครับ ผมว่า ตะเข็บนะครับทนทานที่สุดนะครับ ผมฝากงานด้วยนะครับ สวัสดีครับ